คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้ต้องนำมาเตือนภัยกันนะคะสำหรับร้านค้าร้านอาหารค่ะหลังจากมีสาวแสบรายหนึ่งเขาสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มสั่งมาแบบจัดเต็มก่อนที่เธอจะวางของไว้บนโต๊ะแล้วก็ทำทีไปบอกพนักงานว่าพี่ฝากของไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มาจ่ายตังค์ที่สุดตัวเองหายไปเลยค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะโพสต์เตือนภัยผู้หญิงในคลิปที่ตระเวนกินอาหารและเครื่องดื่มตามร้านค้าต่างๆก่อนที่จะชิ่งหนีไปไม่ยอมจ่ายเงินโดยพบพฤติกรรมของหญิงสาวคนนี้ทำลักษณะแบบนี้มาหลายร้านแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแถวลาดพร้าวค่ะเธอเนี่ยจะชอบไปนั่งนานๆสั่งของกินเยอะๆเต็มโต๊ะ
อืม
รวมทั้งสั่งแบบห่อกลับบ้านด้วย
โอ้
บางทีก็สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไป7 ขวดแล้วก็มาคนเดียวนะแล้วก็ทำทีว่าวางข้าวของบางอย่างที่ให้คนเจ้าของร้านเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นของส่วนตัวอย่างกระเป๋าแบบนี้
ครับ โอ้ อ่า
วางไว้ แล้วก็ชิ่งหนีไป
เหมือนบอกเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาแต่สุดท้าย
ใช่ หายจ้อยไปเลยค่ะไม่กลับมาเลยนะคะทั้งนี้ผู้โพสต์คลิปยังระบุอีกว่าเผื่อใครพบเห็นอยากจะฝากแจ้งเบาะแสด้วยนะคะทางร้านได้แจ้งความและเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่30 สิงหาคมที่ผ่านมาทีนี้เมื่อชาวเน็ตเขาเข้ามาดูคลิปค่ะหลายคนเนี่ยถึงกับร้องอ๋อเลยนะพร้อมกับบอกว่าโอ้โหคนนี้เหรอ ขาประจำเลยรายเดิมผมทรงเดิมหุ่นเท่าเดิมหน้าเดิมแต่ทิ้งช่วงไปนานอยู่ร้านเดิมก็เจอตัวท็อปเลยนะจ๊ะนี่มีคนเขาเจอเหมือนกันอย่างบางคนนะคะในหน้าจอเนี่ยบอกว่าคนร้ายมักจะแต่งตัวดีกว่า
อืม คนดีครับ
อะไรอะคนดีครับ อ๋อ
โอ้ เนี่ยดูทรงแล้วถ้าจับถูกจับได้ต้องแซงว่าแกล้งบ้าแน่ๆ
เดี๋ยวก็อ้างว่าป่วยอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โห
คือปรากฏว่ามีหลายคนเนี่ยโดนผู้หญิงคนนี้ไปแอบตีเนียนสั่งของเยอะเลยแล้วก็ไม่จ่ายตังค์
เออแล้วหลายพื้นที่ด้วยใช่ไหมฮะ
มีประสบการณ์ร่วมกันนะ ค่ะหลายพื้นที่
โอ้แบบนี้ไม่ไหวนะเป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการช่วงนี้เนี่ยขายของก็ยากอยู่แล้วอ่ะลูกค้าก็น้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังมาเจอแบบนี้ชักดาบอีกนะฮะแต่ว่ามีหลักฐานนะครับยังไงก็
เอาผิดได้นะ
ขอให้ เจ้าหน้าที่ตามตัวได้เร็วๆนะครับ
ค่ะต้องลงโทษอย่างหนักเลยนะคะ